เย้
เย้ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
iDance Studio สุดยอดเลยตึกสีดำแดงของเรา
iDance Studio ทีนี้เรามาบอกเส้นทางดีกว่าว่ามันเข้ามาตรงไหนอย่างไรนะคะ
เส้นทางนะคะมาง่ายๆเลยนะคะสำหรับเด็กๆที่จะมา AUDITION นะคะช่วย นี่เลยเข้ามาทางที่ข้างหน้านะคะจะมี 7-Eleven นะคะเลี้ยวเข้ามา 50 เมตรเท่านั้นนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ขวามือเท่านั้นตึกจะเป็นสีดำแดงนะคะ
และพอเข้ามาถึงแล้วนะคะ เราก็มองด้านขวาแล้วก็จะเห็นตึกสีดำและป้ายนะคะเน่ iDance All Out Team นะคะเพิ่งได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะคะ ก็คือเวที World Hip Hop Dance Championship 2022 ที่ผ่านมาน่าจะประมาณเดือนสิงหา
สิงหาได้ที่ 3 ของโลกเลยนะคะ
บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา โอเค ง่ายๆคือเข้ามาแล้วก็คือมองฝั่งขวาไว้นะคะ iDance ตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเอง พร้อมกันหรือยังคะที่จะเข้าไปดูข้างใน
น่าจะพร้อมแล้วนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ลุยเลย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะแอดมินนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาก็จะเจ่อพี่ปูของเรานะคะพูดคุยส่อบถามได้เลย
ใช ใช
ค่าคอร์สโปรโมชั่นการเรียนอยากเรียนอะไรแบบไหน
เฮ้ย เฮ้ย ใช่
ตรงนี้นะคะพบปะพูดคุยกันได้
และพอเราเดินเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอห้องแรกเลยนะคะ เป็นห้องแบบเปิดตัวของ iDance เลยค่ะ คือห้องชั้นที่ 1 นะคะ ตามมาเลยค่ะแบบว่ามีโลโก้สีแดงก็คือเป็นสีประจำของสตูดิโอนะคะ แดงขาวดำนะคะ ชั้น 1 นะคะ มาสามารถเช่าได้นะคะ แล้วก็ซ้อมเต้นได้ แล้วก็มาเต้นด้วยกันได้นะคะ ไปต่อที่
และด้านนี้จ้า นี่คือ exhibition นะคะพิพิธภัณฑ์นะคะ ในส่วนของถ้วยรางวัลที่เราเคยทำมาทั้งหมดนะคะอ่ะทีนี้เราจะพากันไปดูที่ชั้น 2 นะคะจากที่ห้องเต้นชั้น
2 ค่ะ
1 ไปแล้ว ถ้าใครเนี่ยมา AUDITION ในวันจริงสามารถเข้ามารอซ้อมหรือว่าทำอะไรได้ในห้องนี้นะจ๊ะ ไปดูกันว่าจะมีสักกี่ห้องเต้นนะคะ
ใช่แล้วระหว่างทางเรานะคะ ก็มีรางวัลอีกมากมายนะคะ ข้างบนก็มีนะคะ เป็นประกาศนียบัตรหรือว่าเป็นรางวัลต่างๆ รูป จริงๆแล้วนะคะ นอกจากเรามี street dance แล้วเรายังมี cover dance นะคะ แล้วก็ยังมีการเต้นอีกหลากหลาย
และด้านนี้นะคะนี่คือ syllabus ของ UDO นะคะ UDO คืออะไรคือจริงๆแล้ว iDance Studio นะคะอยู่ใน UDO Academy Thailand นะคะก็เป็นหลักสูตร Street Dance จาก
ติดใช่ street dance
ประเทศอังกฤษว่าเด็กๆที่สนใจในการเต้น Street Dance แล้วอยากจะสอบ
ใช่ค่ะ
เรามีนี่ค่ะ เกรดในการสอบนะคะ เริ่มตั้งแต่ Intro 1 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะได้ Certificate นะคะในแต่ละเกรดในการที่เราสอบด้วย อันนี้เนี่ยสำคัญมาก ๆสำหรับเด็กๆที่อยากจะจริงจังในเรื่องการเต้นนะคะตรงนี้บอกเลย่ว่าใช้เป็น
ใช
portfolio ในการยื่นเข้าสมัครมหาวิทยาลัยได้
และ
แล้วก็ไปใช้อย่างอื่น
อย่างอื่นด้วยสามารถที่จะแบบสมมติว่าพอเต้นแล้วอยากแบบสอนอยากเป็นครูอยากเป็นครู
ในทั่วโลกได้เลย
junior อยากครูสอนเต้นก็สามารถใช้ใบ่เนี้ยสานต่อความฝันนั้นได้ด้วยนะคะ
ใช ง่ายๆคือถ้าคุณคิดว่าคุณจะมา way นี้จริงจังตรงนี้เรารองรับนะคะสำหรับหลักสูตร
ใช่
Street Dance จากประเทศอังกฤษนะคะ UDO Academy Thailand นั่นเองค่ะ
อันนี้คือเสื้อคอลเลคชันล่าสุดที่ X กับโจน 500 นะคะ
โจน 500
ผ้าดีมาก
ผ้าดีใส่แล้ว hip โอเคไปชั้น2กัน
โอเค
ก็ห้องเต้นชั้นนี้ก็จะกว้างกว่าชั้นที่1ห้องนี้สามารถซ้อมเต้นได้หลายคนบรรยากาศนะคะเหมือนเราจะอยู่ในอวกาศนู้น
ใช่
<laughs> ใครที่จะมา AUDITION ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่สามารถมารอระหว่างรอใช้ซ้อมใช้อะไรก็แล้วแต่ที่
ใช่
คุณจะต้องเอาไป AUDITION ตรงนี้ก็สามารถรอได้นะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะที่จะติดแบบ
หูฟังเพราะว่าเรามี
หูฟังนะคะ
AUDITION หลายคนเนาะถ้าทุกคนจะมาเปิดลำโพงมันก็จะตุ้มตามไปนิดนึงก็คือมีห้องไว้
ใช่
standby คุณก็แค่เตรียมโทรศัพท์เตรียมเพลงเตรียมอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ใส่หูฟังซ้อมในห้องนี้ได้มีกระจกให้ดูไป
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ โอเค
ชั้น3กันดีกว่า
ไปเลยค่ะ
และนี่คือชั้น3นะคะห้องแรกคือห้องเต้นชั้น3ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องซ้อมเต้นแต่ว่าชั้นนี้ก็ขนาดน่าจะเท่ากับห้องชั้น1อีนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งระหว่างรอที่จะใช้
วู้
AUDITION ได้นะคะก็ง่ายๆถ้าใครใกล้ๆถึงคิวแล้วก็น่าต้องใช้ห้องนี้แหละเพราะว่าเราจะไป AUDITION ชั้น 4ชิวๆ
ชั้นนี้พิเศษ แต่ชั้นนี้พิเศษนิดนึง เพราะมันจะมีห้องเปียโนกับห้องร้องเพลงด้วย
ชั้น3นอกจากจะเป็นห้องเต้นแล้วยังเป็นห้องเปียโนแต่ไม่ต้องกลัวนะว่าเสียงมันจะตีกันเพราะว่าเราบุเสียงที่เก็บเสียงเพราะฉะนั้นนะและ
เก็บเสียง ใช่ ต่อไป
ห้องร้องเพลงนะคะและนี่คือห้อง
singing และนี่คือแหละที่ singing room
Singing Room ใครที่เป็นนักร้องนะคะ
ค่ะ
เข้ามาร้องเพลงจริงๆแล้วอ่ะทำไมถึงมีห้องร้องเพลงรู้ไหมเพราะว่า iDance เนี่ยมีโปรเจกต์
ใช่ใช่ เพราะว่าอะไรคะ
iDance Idol
อ๋
ถ้าใใครเคยเข้ามาดูในเพจ iDance จะเห็นว่ามีกลุ่มเด็กๆที่ทำเป็นโปรเจกต์ของศิลปินนั่นเองในการ training การเป็นศิลปิน ไม่ว่าจะร้อง
ใช่
แรป
yes
หรือว่าเต้นและ
ใช่ค่ะ
การแสดง acting นั่นก็คือมันครอบคลุมที่เรากำลังจะใช้ AUDITION ของ SM ในครั้งนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง และห้องที่สำคัญที่สุดในวันนี้ของเรา
นั่นก็คือห้องที่ทุกคนจะได้ใช้ในการ AUDITION นะคะ
AUDITION โอ
อ่ะถ้าพร้อม้แล้วไปดูกันดีกว่าสำหรับห้องชั้น 4 ค่ะ
เจ๋ง
ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องที่เราจะใช้ในการ AUDITION ในครั้งนี้นะคะ
สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่แบบว่าเก็บเสียงได้ดีเลยเป็นห้องอันดับหนึ่งของ IDS Studio นะคะในการใช้ AUDITION เนาะ
จริงๆห้องนี้นอกจากจะเป็นห้องที่ใช้สำหรับซ้อมเต้นแล้วยังเป็นห้องที่สำหรับใช้อัด
ใช่
งานถ่ายงานหรือว่า คลิปวิดีโอโปรโมทรับ
ถ้าทำอีเวนต์มินิอีเวนต์ได้แล้วก็จ้างใคร
ใช่ จ้างเรา ใครอยากแบบว่ามีสถานที่ในการแบบ
<laughs>
set up ในการถ่ายงานถ่ายไลฟ์ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยสามารถเข้ามาใช้ห้องนี้ได้นะคะ
ใช่ ได้หมดเลย เพราะล่าสุดเราเพิ่งใช้ในงานแถลงข่าวของเด็กๆที่
ใช่ใช่
ได้อันดับ3ของโลกเนาะ
ไปแข่งมา ใช่ ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะในการเตรียมตัวสำหรับ AUDITION ในครั้งนี้นะคะ
สำหรับคนที่ไม่เคยมา IDS เลยเราอยากให้รู้สึกว่าเข้ามาปุ๊บเราจะได้รู้เลยว่าห้องนี้ห้องนั้นอยู่ตรงไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนสถานที่ AUDITION อยู่ตรงไหนเพราะว่าวันนั้นน่ะคนจะแบบเยอะมากแล้วการสื่อสารหรือแอดมินเราอาจจะแบบสื่อสารแบบตอบไม่พอเนาะ
ใช่ เยอะ อาจจะไม่ใกล้ช
อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดิอาจจะต้องแบบว่าดูคลิปนี้เพื่อที่จะรู้ว่าเส้นทางของการเดินขึ้นเดินลงของห้องแต่ละห้องเนี่ยคืออะไร
ด ไม่ต้องบอกว่าเส้นทางของการเดินตามความฝัน
โอ้
มันจะต้องผ่านมากี่ชั้นกว่าจะมาถึงตรงนี้เจอกันในวันที่ 21 ตุลานะคะเวลาเที่ยงนะคะสำหรับการ AUDITION สำหรับค่ายยักษ์ใหญ่
ค่ายใหญ่จากเกาหลีชื่อค่ายอะไรคะพูดชัดๆเลยค่ะ
ใช่ SM Entertainment นะคะอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆเพราะว่านี่เรียกว่ามันเป็นโอกาสที่มันหาได้ยากเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบิน
เขาอุตส่าห์มาหาเราถึงที่นี่แล้วอ่ะก็อยากให้ทุกคนมาลองเปิดประสบการณ์ไปกับเรานะคะ iDance Studio นะคะที่จะเป็นแรงผลักดันนะคะให้ทุกท่านเดินตามความฝันของตัวเองนะคะเจอกันวันที่
ใช่
21 ตุลาคมค่ะบ๊ายบาย
แล้วเจอกันค่ะ
วู้ฮู้